วันนี้นะคะจะมาทำปลาเส้นนะคะก็มีเนื้อปลาบด แล้วก็อันนี้ก็คือผงแอปริคอตกับผง ผงฟูใส่ลงไปเลยค่ะ ก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาล นิดนึง ผงปรุงรส ใส่ใส่ทุกอย่างลงไป แป้งมัน แล้วก็เกลือ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะกะเอา โอเค แล้วก็น้ำแข็งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ปั่น มิกให้มันเข้ากัน เราจะใส่ต้นหอมลงไปอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมา ห่อแล้วก็เอาไปนึ่งเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก็ได้นะคะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะแล้วเราก็เปิดไม่ต้องแรงมากเพราะว่ามันจะได้คลุกต้นหอมให้เข้ากันถ้าเปิดแรงๆเดี๋ยวเนื้อต้นหอมมันจะเละเกินไป แค่เรามิกให้มันแบบเข้าไปทั่วๆพอแล้ว อืม ตอนนี้เราก็ปั่นมันมาเสร็จแล้วนะคะก็อันนี้เนื้อปลา เราจะมาทำการ ห่อ ให้เป็นหือกล้วยต้องใช้ นี่นะคะในการห่อหือกล้วยเราจะต้องใช้แผ่นฟอยล์ ก็ฉีกฟอยล์ออกมาแล้วเราก็ ฉีกฟอยล์ออกมาแล้วเราก็ทำการทาน้ำมันนิดนึงเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้เนื้อปลามันติดกับ ตัวแผ่นฟอยล์นะคะเวลามัน โอเค ค่ะแล้วก็ตักเนื้อปลาใส่ลงไปเลย ก็ห่อนะคะให้มันเป็นกลมๆ เนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย อืม ให้มันแน่นๆกลมๆ แล้วเราก็ขมวดด้านท้ายด้านหัวด้านท้าย เพื่อให้ <coughs> เพื่อให้เนื้อปลามันแน่นนะคะ มันจะได้ไม่แตก นี่ค่ะ เห็นไหม ได้แล้วหนึ่งแท่ง ให้มันเนื้อมันแน่น เนื้อมันจะได้ไม่ซุยๆ ค่ะ อันนี้คือเทคนิคการต้ม ปลาเส้น อ่า อันนี้มีบางส่วนที่เสร็จแล้วนะคะ เราเอาลองขึ้นมาชิมดู อร่อยมากเลยค่ะ หลังจากที่เรานึ่งหรือว่าต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาทอดนะคะ เราสามารถกินได้ทั้งทั้งที่นึ่งแล้วหรือว่าแล้วก็ไม่ทอดก็ได้นะคะ อยู่ที่คนชอบ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็สั่งแบบทอดไว้นะคะ การทอดก็ทอดให้ มันออกเหลืองๆ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ให้สีมันออกเหลืองๆนวลๆสวยๆนะคะ เราก็จะได้ฮือก้วยหรือว่าปลาเส้นที่ออกมาสีเหลืองนวลสวยแบบนี้นะคะ